ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะกลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udor ค่ะ ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงปรับแผนตั้งหน่วยปฏิบัติการในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี เนื่องจากเห็นว่าในปีนี้ฝนจะทิ้งช่วงเหมือนปีที่ผ่านมา สำนักงานฝนหลวงและการบินเกษตรมีหน้าที่จัดตั้งหน่วยปฏิบัติการฝนหลวง ดูแลให้บริการปฏิบัติการฝนหลวง โดยในเขตพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมี 3 หน่วย คือหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงขอนแก่น อุบลราชธานี และนครราชสีมา แต่เนื่องจากการบินสำรวจพื้นที่จังหวัดอุดรธานี พบว่าอ่างเก็บน้ำสำคัญยังขาดน้ำ และต้องการให้ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงมาตั้งหน่วยปฏิบัติการในพื้นที่ ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดขอนแก่น จึงปรับแผนมาตั้งที่จังหวัดอุดรธานี ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2556 เป็นต้นไป โดยหน่วยดังกล่าวจะปฏิบัติการครอบคลุมพื้นที่จังหวัดอุดรธานี หนองบัวลำภู เลย และสกลนคร เพื่อเติมน้ำลงในอ่างเก็บน้ำสำคัญ กักเก็บน้ำไว้ใช้ช่วงกลางฤดูทำนา เนื่องจากคาดว่าปีนี้อาจเกิดฝนทิ้งช่วงเหมือนปีที่ผ่านมา เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udor กันได้ไหมฮอดอุดรเบิง OonSon Udor เด้อ สวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน